ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันอังคารเนาะ วันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันจันทร์ที่ สิบแปดพฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาอยู่สองคู่เนาะสองคู่สองนอยนะครับก็จะมีนอย ปกติเนาะ นอยปกตินี่มาบน เก้าสามเนาะแล้วก็ นอย VIP ก็มาบนเช่นกันนะครับมาสองเก้า เนาะส่วนตัวเลขในตาราง ที่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยก็มาอยู่หนึ่งคู่เหมือนกันนะครับก็มานอย ปกติมาล่างนะครับก็คือหนึ่งห้านะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่ลุงวางให้เนาะ ก็มาหนึ่งตัวนะครับมาที่ตำแหน่ง นอย พิเศษเนาะก็คือมาสามนะครับท่านที่ นำไปใช้เนาะก็อาจโชคดีกันเนาะหรือว่า ท่านที่จับจุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้ตัวที่ ลุงไม่ดึงมาวางเนาะ ก็คือคู่หนึ่งเนาะเป็นสามคู่นะครับก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หา ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งก็คือ ได้สองนะครับอ่าแถวที่สองได้แปด แถวที่สาม ได้ศูนย์นะครับแล้วก็แถวที่สี่ก็ได้ แปดเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่ง สอง ฝั่งนี้เป็นสามนะครับฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะ อ่าแปด แปดแล้วก็เก้านะครับฝั่งนี้เป็นเจ็ด อ่าแล้วก็แถวที่สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนาะฝั่งนี้เป็นเก้าเนาะแล้วก็ แถวที่สี่ก็เหมือนกับแถวที่สองเนาะ ได้เก้าได้เจ็ดนะครับก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะงวดประจำวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นเจ็ดรองแปดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบเจ็ดรูดเจ็ดชอบแปด รูดแปดนะครับทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์นะครับจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ หนึ่งเก้า อ่าสองแปด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง อ่าต่อมาก็ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง เก้าสอง อ่าแล้วก็ เก้าแปดนะครับ อ่า ก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับเป็นคู่ขวาเนาะ อ่าคู่ขวาเนาะก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้า เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ อ่า คู่ตรงกลางเนาะอ่าลักษณะนี้นะครับ อ่าสองแปดนะครับต่อมาก็เป็นแถวที่สามที่สี่เนาะ แถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ ซ้าย ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือเจ็ดศูนย์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่ เนาะ แถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ อืม คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับอ่าก็คือเจ็ดเก้า แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวานะครับลักษณะนี้เนาะก็คือแปดหนึ่ง อ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่จากสิบคู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้เนาะงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยที่ลุงให้ไปเนาะก็มาหนึ่งตัวเนาะ ก็คือมาตำแหน่ง น้อยพิเศษนะครับก็คือสามเนาะ งวดนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ลุงตั่นให้เจ็ดนะครับเจ็ดกับเก้าเนาะเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ จากการ วางตัวเลขนะครับ ตัวที่เหมือนกันนะครับ ในตารางก็จะมีแถวที่ แถวที่สองกับที่สี่เนาะ ดูเหมือนคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาเนาะมีตัวแทรกนะครับ แต่ตัวแทรกนี่ก็อาจจะเป็นตัวที่ ใกล้เคียงเนาะ ก็มีตัวเลขที่จะสามารถที่จะ จับคู่ที่จะวางเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่การ วาง ตัวเลขเนาะหรือกับว่าการเทียบ สถิติว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็ ไม่มีตัวเลขเนาะที่ลุงตั่นจะวางคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขในสถิติอาจจะไม่ตรงกับตำแหน่งที่จะวางเนาะ นี่ก็เป็นสถิติจากการเทียบนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ